เป็นแบบใด
อู้เต็มเลย
อุ้ยปลาน้อยก็มี
หอยกับนี่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
สีใดอันนี้อู้อันนี้เยอะเยอะ
ใส่ไงใส่ไง
เยอะเลยอันนี้
ใส่ละ
ขาวจั่วเลยพ่อพี่น้อง นี่
ได้ทั้งปลา
อุ้ยได้หลายอันนี้ได้หลาย
อุ้ยขู่ลงเนี่ย
ทำเหยื่อที่ไปดักกุ้งตอนเย็น ทำไว้
เอาสิได้กินก้อยกุ้งให้หนู
อืมอืมอืม
เอา
อืม
อาจ้ะพี่น้อง
ต้นประเด็ก
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า พบกับช่องของน้องอิ๋วเมื่อนี้เราสิมาเบิ่งวิธีการดักกุ้งแบบ
ทำ
แบบ
ใช้
ใส่เหยื่อ
โบราณ
เหยื่อ
ใส่ใส่เหยื่อใส่น้ำปลาร้า
อืม
ข้าวเหนียวปิ้ง
แล้วก็ข้าวข้าวเหนียวปิ้งไป ห้ำ
แล้วก็ห้ำนะครับ
เนี่ย
ห้ำกับขัว
ที่ตำอยู่นี่น่ะ
อืมตำอยู่นี่ละ
แม่นครับ
อ่า
กำลังเฮ็ดอยู่นี่
เอามาตำๆกัน
อันแนวตำ
ตอนเย็นตอนเย็น
ครกแบบครกแบบ
คกแบบเก่า
ครกแบบเก่า
สมัยเก่า
ให้พี่น้องเคยเห็นอยู่บ่
อืม เจาะเสา เอาพอแล้วบ้านนี่
อืม
เอ้ย
ว้ายปลาแดก
นั่นล่ะ
เต้นใส่ตา
ยัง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 มาทันได้เด่น
ใส่หนูติ
คกสมัยเก่าเนาะ
ตำรวมกันจะมีข้าวเหนียวปิ้งมีฮัมคั่วแล้วก็มีน้ำปลาร้า
แมนครับ น้ำปลาร้า
ตำตำครกสมัยเก่าเฮา สิมาทำเหยื่อกุ้งนะจ๊ะ
เอาไปใส่กุ้ง
เดี๋ยวกุ้งดักกุ้งตอนเย็นเนี่ย
แมน
มารุ่นนำกัน
ต้องทำ
ได้ได้สุแนวเลยเนาะ
อืม
อ่ะตำตำ
ต้องทำเหยื่อ
ค่อยๆตำ
ต้องทำเหยื่อไว้ก่อน
อู้คักขนาดเนาะ นี่จ้ะ
อันนั้นนี่หัวอาหารไปหัวอาหารน้ำยังดี มันก็มีนี่แล้วเหรอวะ เห็นบ่ล่ะ
นี่จ้ะพี่น้องตำให้เหนียวประมาณนี้เลย เนี่ย
เหนียวขนาดนี้แล้ว
มันนี่กะสิ
เอาพี่ฟิล์มลองชิมเบิ่ง
<laughs>
โอ้มันนี่กะสิเอามาห่อผ้าสอน หรือว่าผ้าแยงแม่นบ่
ผ้าเขียว
ผ้าเขียว
นี่แหละจ้ะแยงเขียวนี่แหละ
นี่บอกกัน
ตัด
เอาลงนี่เลยเครื่องเครื่องเนี่ย
คุณวิธีการ
ครึ่งหนึ่ง
อ่า
อืม
เอา เอาเดียวเลยดิ
เมื่อสำคัญแหละ
มันต้องสามอันเด้ มันต้อง
ไอ้สามอันเขามี
เฮ็ด
อืม
สามเขา
สามอัน
อืมต้องแบ่งออกสามอัน
มีแนวใส่สาม
แบ่งออก
เดี๋ยวนี้ไปนี่ก่อน เดี๋ยวไปนี่อีกห่อหนึ่ง เฮ็ดสามแบ่ง
อืม
แต่มันกุ้งน้อย
ใส่ไว้ยามแรงมืออื่นเศร้ามารุ่นกันนะจ๊ะ
หมูเจ้าคนเดียวต้องมาลุ้นกันเออ
แม่นมื้อเช้ายังมาเบิ่ง ได้ซุแนว
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งหอยพุ่นแล้วเขาเบิดแล้ว
กุ้งหอย
อืม
กุ้งหอยปูปลา
เอามือมือมือ นี่มือเท่าน้ำเลย
นั่นแล้วของสดตัวนี้
เอาไปได้นี่
อืม
แบ่งออกสามอัน
ครึ่งหนึ่ง
แบ่งออกสามตอนสามพูด
อืม เหนียวเหนียว
สนใจเอีย
<laughs> ตัดผมมัน
สนใจหยัง
<laughs>
สนใจสนใจ
พี่
พอฟังเขียวอยู่นี่มันก็ไปใส่ เนี่ยเอาเอาเอาใส่หนีห่อหนึ่งเอาใส่หนีก้อนหนึ่ง
อืม
ใส่เป็นสามก้อนสามอัน
ผู้ใดพูดกุ้ง
มันก็พอดีได้ห่อนี่ คือว่ามันสิอันนั่นไหม มันสิละลายใส่กันกับกุ้งนี่ขี้ข้านเรียก
อืม
ก็เลยมัดไว้
บาดนี่เออบาดยามเผาตะกุ้งอันนี้ก็ยังห่ออยู่คือเก่า
จ้า
เออใส่ได้อีก
อืม
ใส่ได้อีกอันนึงใส่ได้อีกหมดนี่นี่
มัน
เป็นแบบนี้เนาะ
จังบ่ต้องเฮ็ดใหม่เนาะ
อืม อ๋อบ่ได้เฮ็ดใหม่เด้ เอามัน ใส่มันละลายออกมามันก็กินมันก็ออกมามันก็กุ้งก็ อยากมันเข้าไปกินอยู่ตัว
กุ้งฝอย
อืม น้อยเฮานะ
เด้ ได้แบบนี้จ้ะ
อืม เฮ็ดออดปอดแอดแปนสิละ
<laughs> เฮ็ดออดปอดแอดแปดแบบนี้น่ะ
อ่า อืม อืม
อืม
วิธีการบ้านๆนะจ๊ะพี่น้อง
อืมบ่ได้ไปซื้อบ่ได้ไปซื้อ
วิถี วิถีชาวบ้าน
บ่ได้ไปซื้อเพิ่นดอกอืม
ต้องไปซื้อเหยื่อเลย
จ้าบ่ต้องไปซื้อเหยื่อซื้ออิหยังให้ยาก
ขาดบ่ขาดได้
วิถีชีวิตบ้านๆเรา
พี่พี่พี่เอาออกก็ย้ายย้ายย้ายออกเอออ่า
วิถีท้องถิ่น ได้แล้ว
อืมสามอันครับมา
อ่ะ นี
สามอัน
เดี๋ยวสิพาไปใช้
่
เอาไปใส่สามตุ่ม
ในตุ่ม
เอ็ดกระปุดลุด
เอาเอา เอาไปนั่นซะกัน
เอาครับบัดนี้ หลังจากที่ตำ เรียบร้อยแล้วนี่ก็สิมาใส่จั่งซี้ครับใส่ให้หอยจั่งซี้เลย เวลาไปใส่สิก็สิบ่ให้เพิ่นอั่นลงอยู่จั่งซี้เด้อครับเพราะว่ามันสิออก ต้องให้เงี้ยมันย่อยจั่งซี้ไปบัดนี้ผมสิพาไปใส่ มาครับบัดนี้ เดี๋ยวผมสิใส่ลักแรกตรงนี้หมองหุ้มครับ พอแง่เรา ไม่เรียบร้อย อันนี้ก็แง่ทะลุทะลุลงไปเลยครับอันนี้มันบ่เป็นหยังครับ กุ้งบ่ออก ยึดลักไว้ครับ ไว้มันเอียง
อีหยังสิเข้าแหน่นี่ กุ้งปลา
กุ้งปลา
หอย มีประมาณนี้
หอยปู ปูบ่น่าที่เขาแล้วครับ
เอา <laughs> อะไรจ้ะ
<laughs> ประมาณนี้ นี่นี่เสียบไปเลยนะครับบ่ต้องไปย่านว่ากุ้งมันสิออกเพราะว่ามีใหม่อยู่
ให้พี่ฟิล์ม อืม
นี่ ลักแรกตรงนี้น้ำบ่เลิกหรอกครับ
บ่เชื่อดอก <laughs> ลงไปเบิ่งดู
แล้ว
เพิ่นใส่แคมๆมันเด้พี่ฟิล์มกุ้งไหมเนี่ย
นี่ครับ
บ่ต้องใส่ลึกเพราะกุ้งเพิ่นสิมักอยู่แคมๆน้ำปลาน้ำปลาแบบนี้
โอ้
อืม
อืม
ไม่รุดหรอก
ไม่รุดไม่รุด นี่ครับ โอเคครับหลักแรก อันนี้ก็จะเป็นหลักสองครับใส่ถัดจากอันแรกบ่ไกลกันหลายครับ ใกล้ๆกัน ใส่ลงไปเลยครับ ร้อย อันสามเดี๋ยวผมสิย่างไปใส่หม่องพุ่น เรียบร้อยครับ ใส่สามหลัก เดี๋ยวสิทารุ่นมืออื่นครับว่ามันสิมันมันอีหยังแน่ แต่ว่า มีกุ้งหลายอยู่หม่องนี้เพราะว่ามาลองวานแหแล้วครับกุ้งมันติดขึ้นมาหลายอยู่ ไปถาไปรุ่นกันครับบัดนี้
ถ้ารุ่นมืออื่นว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดจ้า
แมน
สวัสดียามเช้าจ้ามาพี่น้องได้เวลายามแล้วบัดนี้ มามารุ่น
หลังจากที่ใส่ไว้แล้ว
มารุ่นนำกันว่าสิได้หน่อยได้หลายปานใด
แมน สิได้หยังแน่
มารุ่นนำกันมารุ่นนำกัน หาอยู่หากินเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่ากันเนาะ อุ้ย กุ้งโดดด้องๆเลยเมื่อกี้ แต่ว่าข้างในสิมีแน่ บ่แม่นออกเบิดแล้วบ่ โอ้
เต็มเลย
กุ้งพ่อแม่พี่น้องเต็มเลย เด้ นี่จ้า
อันนี้ลักแรกลักแรกเนาะลักแรกปลาได้บักหลายเลย
เอาเอาขึ้นมาไว้ ถือว่าได้หลายอยู่
นี่หอดปลาซิวเขา
ฮ่าฮ่า
เอาวันนี้ เอาสิเฉียวมาร่วมกันไว้หมองนี้เนาะ เดี๋ยวพยายามอันพุ่นครับตรงนี้
เป็นไง หลายคือกันแน่
ใส่ได้
โอ
อันนี้ที่เป็นตัวใหญ่
้ ขาวเต็มเลยมามาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ มามาเบิ่งอันที่สอง
ว้าย
อุ้ยขาวเต็มเลยคือกันพูดนะมันหักแนมบ่ค่อยเห็นปานใดเดี๋ยวเราค่อยเอาไปเทปันพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
แต่ว่าน้องอิ๋ว
หึ
อันนี้เสือกนี่หลุด
โอ้สมพ่อแหละ
แสดงว่าออก โอ้ออกออกเบิดเลย
เนาะที่จริงมันน่าสิหลายกว่านี้อยู่นะ
แต่ยังได้อยู่นี่ เบิ่ง แม่นนี่ไงเสือก
โอ้นี่นี่นี่ถ่ายเข้าไปข้างในเห็นพ่อแม่พี่น้องเบิ่งพูดจ้ะขาวๆข้างในค่ะ
เห็นบ่ เต็มเบิด
ไปไปพยายามดักที่สุดท้าย
เสือก เพิ่นออกหูทางหูนี่เสือกอันนี้บ่ได้มัดนะครับวัด <laughs> เอาเป็นหยังไปเอาไปยามอันที่สาม
อันนี้เป็น ใหญ่ใหญ่สุด
ไซส์ใหญ่ นี่ใหญ่สุดแล้ว
มา มาลุ้นกัน ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวาน มายามตอนเช้า
โอ
เอาไว้ทั้งคืน
้
เป็นแบบใด้
โอ เต็มเลย
อุ้ยปลาน้อยก็มี <laughs> สีใดอันนี้โอ้อันนี้เยอะเยอะ
หอยกับนี่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ใส่ไงใส่ไง
เยอะเลยอันนี้
ใส่ละ
ขาวจั่วเลยพ่อพี่น้อง นี่
ได้ทั้งปลา
อุ้ยได้หลายอันนี้ได้หลายไปบัดนี้เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเท
นี่ ไปรวบรวม
ไปเทอยู่เฮือน
เมนครับ ไปดำไป
โอ้ โอ้ได้พอก้อยอยู่ตัวนี้
เด้ อันน้อย หมดยัง
แล้ว
อันต่อไปอันต่อไป ดักไว้ทั้งคืนพ่อพี่น้อง มา เบิ่งอันใหญ่โอ้ยหมูขาวจั่วเลยเนาะอ่ะเทเลย ปิดปากกว้างๆ
เฮ้ยขู่ลงเนี่ย
เลือก เลือกขี้เหงื่อออกเด้อ นี่ ได้ละ เอาสิทำเมนูก้อยเลย โอ้ยกุ้งตัวสะอาดสะอาดเลยเนาะพี่ฟิล์ม
แมนแมนใส่กิ๊ก
ใส่กิ๊กเลยมีแต่ไส้งามๆเลย
แมน
เนี่ย
เดี๋ยวจะไปใส่อีกอยู่เนาะ
จ้า
ใส่อีกเนี่ย ตัวไง
ใส่ไว้ แต่ว่าเดี๋ยวสิลองเปลี่ยนเหยื่อเป็นลองเป็นไก่สดเบิ่งเนาะ
แมนครับไก่สด
แล้วก็สิเปลี่ยนคลองเบิ่งเฮาสิลองใส่เบิ่งทุกคลองเลย มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เลือกทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สิพาพี่น้องมาก้อยกุ้งเด้อจ้า ใส่ผงนัวเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า ข้าวคั่วจ้า น้องอิ๋วใส่ต้นหอมผักชีก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าใส่น้ำปลาเดี๋ยวกุ้งมันสิเต้น ต่อไปใส่น้ำปลาเลยจ้า ตามด้วยมะนาว คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูก้อยกุ้งเต้นหรือว่าโคโยตี้นะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ ก้อยกุ้งเต้นเสร็จเรียบร้อยน้องอิ๋วมีอีกหนึ่งเมนูเช้านี้ก็คือ ต้มยำไก่นะจ๊ะพี่น้อง ต้มเสร็จเรียบร้อย ใส่มะเขือเทศ แซ่บๆ นี่จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกใคร
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูเช้านี้ เอ้า
เอ้า
กุ้งกระโดดออกแล้ว <laughs> นี่จ้ะ
กุ้งเต้น กุ้งเต้น อืม
นี่ต้มไก่อ่ะปู่ชิม
อืม
ต้มไก่
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
สูตรเบิ่งดู
อืมอืม
เดี๋ยวให้ปู่ชิมให้เบิ่งก่อนเด้อ เป่ากันเด้อ เป่าน้ำเด้อ
เอาน้ำเด้อ
ฮ้อนๆเด้อ
โอ้
ล้างคอเด้
โอ้เป็นตาแซ่บแต่ว่า
เอานี่ไข่ ไข่ไข่
เอ้ย
อืมอร่อยอร่อยเลย
เสียงดังกรับเลยติ
อืม อืม
สูตรแห้งหลายเด้อสำหรับเด้
อร่อยเหมือนเดิมนี่ดิพ่อพี่น้อง
อร่อยเหมือนเดิม อืม
เมนูเช้านี้มาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ อ่ะ คลิปนี้กะ
อร่อยเหมือนเดิมคือตำหำบางมี่นะ
อย่าผวนเด้อ
<laughs> ตำหำบักมี่เพิ่นเนาะ
อืมตำหำบางมี่เที่ยวเที่ยวขึ้น
อ่ะ ลาพ่อพี่น้องก่อนก็แล้วกันเนาะพี่ฟิล์มเนาะคลิป
อืม
ครับ
นี้กะ อ่า พาดักกุ้งจ้ะ
หำบางมี่
เดี๋ยวก็มาทำเมนูแซ่บๆ
ดักกุ้งพาใส่กุ้ง
อืม
ปันพ่อแม่พี่น้องกิน
กุ้งฝอยหน่อย
แมน
อ่ะ พี่ฟิล์มลาพ่อแม่พี่น้องเลย
กุ้งฝอยหน่อยก้อย
ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ทุกเล็ก โอ้ อ่าขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาครับแซ่บๆน้ำกัน
อืม
ซุยเข้าไปเลยนี่
เอา